เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord โฉมงูเห่าเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับกับราคาที่ถูกมากๆเลยครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถใช้งานได้ปกตินะครับใช้น้ำมันและแก๊สช่วงล่างดีไม่มีดังขับทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันครับควันไม่ไหลแอร์เย็น สีก็มีเก็บงานบ้างบางชิ้นนะครับอันนี้คือตำหนิที่เจ้าของแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับสนใจดูรถได้แถวหลังราชภัฏนครปฐมครับคันนี้ตอนนี้ก็รีวิวดูรถกันเรื่อยๆก่อนครับรอบๆก่อนครับสีสันก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เงางามมีตำหนิบ้างบางชิ้นครับ ดูกันรอบๆก่อนครับ ครับถ้าใจสวยก็เก็บสีใหม่ก็สวยนะครับราคานี้ก็ถือว่าถูกกว่าท้องตลาดนะครับถูกกว่าหน้าเต็นท์ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับเบาะมีรอยยับนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยครับ เป็นเบาะหนังแต่ก็มีรอยยับบ้างครับ สมเหตุสมผลครับสมราคานะครับ ก็ บอกค่าทำสีค่าหุ้มเบาะอะไรแล้วก็ยัง ถูกกว่าท้องตลาดนิดหน่อยดีนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ